ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend แหล่งรวมข้อมูลอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร ระบบป้องกันภัยและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกหากคุณชื่นชอบเรื่องของขีปนาวุธ ระบบรบทางอากาศและนวัตกรรมในสงครามสมัยใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์การรบทางอากาศ นั่นคือ เอ ไอ เอ็ม เจ็ด Sparrow และเจาะลึกกว่าในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า มีการพัฒนาอย่างไรบ้างทั้งในด้านเทคโนโลยีสมรรถนะและราคาที่น่าสนใจ เอ เอ็ม เจ็ด Sparrow ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ยุคสงครามเย็น และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาหลายรุ่น จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธรุ่นนี้ก็ได้รับการอัปเกรดอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่การปรับเล็กน้อย แต่เป็นการยกระดับเทคโนโลยีให้ตอบโจทย์ยุคสมัยใหม่ ที่การรบทางอากาศซับซ้อนและเต็มไปด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เอ เอ็ม เจ็ด Sparrow ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นขีปนาวุธนำวิถีกลางระยะกลาง แบบติดตามเป้าหมายด้วยเรดาร์กึ่ง active ซึ่งมีความเร็วสูงถึงมัคสี่หรือประมาณ สี่พันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยรุ่นใหม่นี้มีการพัฒนาหัวเรดาร์นำวิถีให้แม่นยำมากขึ้น แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ หรือมีการแทรกแซงจากอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระยะยิงของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถูกขยายให้ไกลขึ้นเป็นประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการปะทะเป้าหมายทางอากาศในระยะกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ต้องการการตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ หัวรบของ เอ เอ็ม เจ็ด ยังคงใช้ระบบระเบิดแบบ Continuous Rod ที่มีอานุภาพทำลายสูงสามารถเจาะและทำลายเครื่องบินรบหรือโดรนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งฟิวส์ระยะใกล้ก็ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองเร็วขึ้นและตรวจจับเป้าหมายล่องหนได้ดีขึ้น สิ่งที่โดดเด่นมากใน เอ เอ็ม เจ็ด รุ่นใหม่นี้คือความสามารถในการใช้งานร่วมกับระบบควบคุมอาวุธรุ่นใหม่ในเครื่องบินรบหลายรุ่น เช่น เอฟ สิบห้า เอฟ เอ สิบแปด หรือแม้แต่ Mirage สองพัน ที่ได้รับการอัปเกรดทำให้ไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในเครื่องบินมากนัก เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าและใช้งานได้จริงในหลากหลายประเทศ เรื่องที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็คือราคา เอ เอ็ม เจ็ด รุ่น สองพันยี่สิบห้า โดยราคาต่อหน่วยในตลาดโลกปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ถึง สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าถูกกว่าขีปนาวุธระดับสูงอย่าง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ที่ราคาสูงกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ต่อหน่วยหลายเท่า ด้วยราคานี้ทำให้หลายประเทศที่มีงบจำกัดหรือกำลังมองหาขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพแต่ราคาย่อมเยา สนใจ เอ เอ็ม เจ็ด อย่างมาก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันออกกลาง และประเทศพันธมิตร เอ็น เอ ที โอ ที่ยังใช้งานเครื่องบินรบรุ่นเก่าหรือกำลังอัปเกรดระบบอาวุธของตน แม้ว่า เอ เอ็ม เจ็ด Sparrow จะไม่ได้ล้ำหน้าเท่า เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม หรือ Meteor แต่ก็ยังมีบทบาทสำคัญในสงครามจริง เพราะไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่ต้องใช้เทคโนโลยีระดับสูงเสมอไป เอ เอ็ม เจ็ด ตอบโจทย์ในด้านความน่าเชื่อถือ ความแม่นยำ และต้นทุนที่เหมาะสม ในปี สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่าหลายประเทศได้สั่งซื้อ AIM เจ็ด รุ่นใหม่นี้แล้วรวมถึงประเทศไทยที่มีรายงานว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาจัดซื้อเพื่อเสริมศักยภาพทางอากาศ ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยในยุคที่ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า AIM เจ็ด Sparrow แม้จะมีอายุยาวนานแต่ก็ยังสามารถพัฒนาให้ทันยุคทันสมัย และตอบสนองภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นขีปนาวุธที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานจริงและการฝึกซ้อมในกองทัพ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จาก Auto Trend ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่า คุณคิดว่า AIM เจ็ด Sparrow ยังควรมีบทบาทในสงครามปัจจุบันหรือไม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ